กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่ 124 แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบทะลุลิขสิทธิ์ได้ทาง wetv เลยและอีกเช่นเคยถ้าทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันเอาละถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ 124 กันนะครับวันนี้ผมมี Discord มาฝากใครที่กำลังมองหาเพื่อนคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนิเมะเรื่องเกมหรือเรื่องไร้สาระเข้าไปเจอกันใน Discord Lift ซาคืนได้เลยนะครับข้างในจะมีตี้ Undead ของเราสุงสิงอยู่ด้วยนะอยากจะคุยกับแอดคนไหนหรือหาแก๊งใหม่ๆไว้เล่นเกมด้วยกันที่นี่ก็เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์นะครับเข้าไปทักทายกันให้เต็มที่ได้เลยเจอกันใน Disc Lift ชาคืนนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาคุยกันเยอะๆนะด้วยความช่วยเหลือจากตี้เทียนทำให้ฮั่วหวีเฮาที่โดนอาวุธมรณาก็ยังไม่ตายทางอูถงก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ฮั่วหวีเฮาจึงบอกไปตามตรงว่าเขาถูกเกียรติลับของตี้เทียนช่วยเหลือเอาไว้แต่ภายในชั่วพริบตาหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกวิศวกรของจักรวรรดิสุริยันจันทราลุมล้อมไว้หมดแล้วพวกนี้ต้องการจะล้างแค้นให้กับหัวหน้าของพวกเขาที่ตายไปฮั่วหวีเฮาเจียนแบบนั้นก็ขอให้ทางอูถงถ่วงเวลาเอาไว้พร้อมกับเจ้าตัวที่ได้กระทำการบางอย่างทางอูถงก็พยักหน้าตอบรับก่อนที่เธอจะได้รับมือกับทหารวิศวกรนับร้อยคนเหล่านั้นเมื่อโดนแรงกดดันของทางอูถงเข้าไปก็ถึงกับหมอบคานอาวุธวิญญาณถึงกับพังสลายขณะเดียวกันฮั่วหวีเฮาของเราก็ได้ใช้ทักษะของผู้อาวุโสอีกลับมาที่พวกวิศวกรปีศาจพวกนั้นมันก็ได้รวบรวมอาวุธวิญญาณให้เป็นหนึ่งเพื่อจะปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดใส่ฮั่วหวีห้าวที่กำลังร่ายเวทอยู่ไม่นานปืนใหญ่อานุภาพรุนแรงก็ถูกสาดยิงออกมาทางอูถงปาหอกมังกรเพื่อขัดขวางจนสามารถทำลายอาวุธวิญญาณนั้นได้แต่มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะอาวุธวิญญาณมากมายถูกกราดยิงมาใส่ฮั่วหวีห้าวทางอูถงก็คอยรับหน้าป้องกันเต็มที่จนในที่สุดฮั่วหวีห้าวก็เรียกประตูมิติได้สำเร็จทว่าในตอนนั้นเรือรบรวมไปถึงอาวุธหนักต่างๆก็ถูกเคลื่อนย้ายมาที่บริเวณนี้ก่อนที่กระสุนนับร้อยจะถูกกราดยิงมาใส่ฮั่วหวีห้าวฮั่วหวีห้าวเพียงแค่ยิ้มเยาะและก่อนที่กระสุนเหล่านั้นจะกระทบตัวเขาค้อนอันมหึมาก็ได้เข้ามาป้องกันรวมไปถึงทักษะหลุมดำสายฟ้าลมพายุรวมไปถึงเพลิงก็ได้กวาดล้างเหล่าทหารนั้นไปจนเกลี้ยงปรากฏว่าประตูมิติที่ฮั่วหวีห้าวเรียกออกมานั้นมันเป็นการเรียกเหล่าพรหมยุทธ์จากอาณาจักรมานั่นเองเหล่าอาวุโสที่ออกมาเพียงแค่ชั่วครู่พวกเขาก็กวาดล้างทั้งอาวุธและทหารบริเวณนั้นไปจนหมดหลังจากความโกลาหลได้สิ้นสุดลงผู้อาวุโสก็ได้แบ่งหน้าที่ให้กับทุกคนเพราะเป้าหมายหลักของพวกเขาในครั้งนี้ก็คือการทำลายหอเทพมรณาฮั่วหวีห้าวรีบกล่าวบอกทันทีเมื่อเขาเข้าใกล้หอเทพมรณาจึงได้เข้าใจหอเทพมรณานั้นเป็นการโจมตีแบบพลังจิตถ้าหากเดาไม่ผิดแล้วก็การโจมตีนั้นคงจะมาจากการบีบอัดแรงอาฆาตผู้อาวุโสก็พยักหน้าอย่างเข้าใจเกรงว่าการจะต่อกรกับหอเทพมรณานั้นจะต้องใช้วิญญาจารย์สายพลังจิตเข้าต่อกรเมื่อเป็นเช่นนี้อาวุโสจึงได้ฝากให้ฮั่วหวีห้าวเป็นคนจัดการโดยจะมีผู้อาวุโสโล้นและอาวุโสค้อนคอยป้องกันฮั่วหวีห้าวส่วนเขากับผู้อาวุโสคนอื่นๆจะกวาดล้างพวกทหารที่รอบเชิงเขาก่อนจะไปสมทบกับพวกฮั่วหวีห้าวที่อยู่ข้างบนหอเทพมรณาฮั่วหวีห้าวพยักหน้าอย่างเข้าใจก่อนจะออกเดินทางทันทีเมื่อไปถึงตีนเขาผู้อาวุโสล้นก็ได้ใช้ทักษะของตัวเองเรียกหลุมดำออกมาเขาได้ขุดเจาะจากข้างล่างหุบเขาจนขึ้นไปโผล่ยังยอดเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของหอเทพมรณา น่าแปลกที่ที่นี่ไม่มีวิญญาจารย์ป้องกันเลยแม้แต่น้อยทำให้ฮั่วหวีเฮาก็เกิดความสงสัยขึ้นมาไม่นานเหล่าอาวุโสต่างๆก็ได้ตามมาสมทบเมื่อทุกคนมารวมตัวกันแล้วอาวุโสค้อนก็คิดจะใช้ทักษะของตัวเองเพื่อทุบหอเทพมรณาให้พังแต่หลังจากที่เขาเคว้งค้อนออกไปเท่านั้นแหละมันกลับถูกตีกลับและสะท้อนมาใส่ตัวเองทันทีทำให้เขาต้องปลิวไปมากกว่าหลายร้อยเมตรไม่นานน้ำสีแดงก็ไหลท่วมบริเวณก่อนที่หอเทพมรณาจะเริ่มทำงานอีกครั้งร่างหญิงสาวผู้หนึ่งก็ได้ผุดโผล่มาจากน้ำสีแดงนั่นข้าก็ว่าอยู่ว่าใครสามารถเข้ามาในเขตแดนพลังจิตของข้าได้ปรากฏว่าเป็นวิญญาจารย์ตัวน้อยสายพลังจิตนี่เองเพียงแค่เธอชี้นิ้วออกไปเบาๆแรงกดดันอันมหาศาลก็ได้สะกดข่มพวกฮั่วหวีห้าวเอาไว้จนมิดแม้แต่พลังจิตของฮั่วหวีห้าวก็ยังทำงานไม่ได้ภายใต้แรงกดดันนี้ปรากฏว่าหญิงสาวผู้นี้คือพรหมยุทธ์สุดขีดเลยครับพวกเขารู้ได้ทันทีว่าเธอคนนี้จะต้องเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดอีกหนึ่งคนที่เป็นวิศวกรระดับ9แน่ๆเพราะในอาณาจักรนอกจากมู่เอินหลงเสี่ยวเหยาก็ยังมีอีกหนึ่งคนแหละครับก็คือเย่ซีซุยนั่นเองที่เป็นพรหมยุทธ์สุดขีดกล่าวได้ว่าพรหมยุทธ์สุดขีดนั้นอยู่ในระดับกึ่งเทพแล้วเพียงแค่ได้เรียกตัวเป็นเทพก็จะกลายเป็นเทพอย่างสมบูรณ์เหล่าอาวุโสพยายามจะถามกับเย่ซีซุยว่าทำไมถึงได้ไปเข้าร่วมและช่วยเหลือทรราชอย่างสวีเทียนหรันบุกทำลายบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเย่ซีซุยกล่าวถามกลับออกไปประเทศบ้านเกิดงั้นหรือทำไมพวกเจ้าถึงได้คิดเช่นนั้นอาวุโสโล้นรีบกล่าวตอบเนื่องจากความแตกต่างทางกายภาพของเผ่าพันธุ์สำหรับจักรวรรดิสุริยันจันทราเมื่อวิญญาจารย์ไปถึงระดับหนึ่งแล้วอัตราการบำเพ็ญตบะของพวกเขาก็จะลดลงซึ่งเป็นสาเหตุที่ว่ามันแทบจะไม่มีอัครพรหมยุทธ์ปรากฏขึ้นที่อาณาจักรสุริยันจันทรามานานมากแล้วดังนั้นเยซีซุยที่ไปถึงระดับพรหมยุทธ์สุดขีดจะต้องไม่ใช่คนของจักรวรรดิสุริยันจันทราและมาจากดินแดนโต้หลัวแน่นอนผู้อาวุโสโล้นก็พยายามกล่าวเชื้อเชิญเยซีซุยให้กลับมาอยู่บ้านเกิดของพวกเขาเยซีซุยเมื่อได้ยินแบบนั้นกลับหัวเราะบ้านเกิดอย่างนั้นหรือบ้านเกิดที่ต้องการทำลายวิญญาณปีศาจเช่นข้าสำหรับวิญญาจารย์ปีศาจเช่นข้าไม่มีบ้านเกิดให้กับอีกต่อไปและก่อนที่เธอจะได้ลงมือสังหารทุกคนฮั่วหวีห้าวก็กล่าวบางอย่างขึ้นมาเยซีซุยที่เห็นแบบนั้นก็สนใจฮั่วหวีห้าวไปอย่างยิ่งเพราะฮั่วหวีห้าวแม้จะเป็นอัครพรหมยุทธ์แต่ระดับพลังจิตนั้นไปถึงราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วด้วยความพิเศษเช่นนี้เธอต้องการจะเก็บฮั่วหวีห้าวเอาไว้เล่นตอนท้ายเลยครับฮั่วหวีห้าวกล่าวถามท่านทำเช่นนี้ไปเพื่ออะไรท่านอาวุโสเย่เมื่อได้ยินฮั่วหวีห้าวเรียกเช่นนั้นเย่ซีซุยถึงกับเดือดดาลและกล่าวถามกับฮั่วหวีห้าวว่าทำไมถึงได้เรียกเธอเช่นนั้นว่าแล้วเธอก็ได้จับตัวฮั่วหวีห้าวเอาไว้แหละครับแม้ว่าอาวุโสล้นจะพยายามเข้ามาป้องกันแล้วก็ตามแต่เขาก็สู้ไม่ได้ฮั่วหวีห้าวถูกพาตัวไปได้อย่างง่ายดายเย่ซีซุยกล่าวถามกับฮั่วหวีห้าวอีกครั้งว่าทำไมถึงได้รู้ว่าเธอแซ่เย่ฮั่วหวีห้าวชี้ไปที่ลำคอของตัวเองที่ถูกบีบอยู่พยายามจะสื่อสารว่าจับแบบนี้เอาไว้ใครจะบอกได้เย่ซีซุยเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงได้ปลดพันธนาการฮั่วหวีห้าวก็กล่าวตอบอย่างสุภาพว่าตัวเองมีชื่อว่าฮั่วหวีห้าวและเป็นลูกศิษย์ของมู่เอินชื่อนั้นทำให้เย่ซีซุยต้องชะงักก่อนที่เธอจะมีสีหน้าที่เศร้าสร้อยถ้าเป็นตอนนี้ต่อให้เป็นมู่เอินมายืนอยู่ตรงหน้าเธอเกรงว่ามู่เอินก็คงจะจำเธอไม่ได้แล้วและอย่างไรก็ตามเขาได้เสียชีวิตไปแล้วฮั่วหวีห้าวกล่าวต่อการจะเดาตัวตนของเย่ซีซุยมันไม่ได้ยากเลยเพราะในยุคสมัยนี้คนที่บรรลุไปถึงระดับพรหมยุทธ์สุดขีดนอกจากอาวุโสขาวดำอย่างมู่เอินและหลงเสี่ยวเหยาแล้วก็เป็นเย่ซีซุยเนี่ยแหละครับแถมก็ยังเป็นวิศวกรระดับ9อีกต่างหากและก็มีเพียงแค่เย่ซีซุยเท่านั้นที่สามารถเกลี้ยกล่อมให้ผู้อาวุโสหลงเหยาเข้าร่วมกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้เย่ซีซุยก็กล่าวชมความฉลาดหลักแหลมของฮั่วหวีห้าวก่อนจะบอกว่าเธอจะไว้ชีวิตฮั่วหวีห้าวครั้งหนึ่งพอเห็นแก่ที่เป็นศิษย์ของมู่เอินแต่เธอก็ขอเตือนฮั่วหวีห้าวเอาไว้ว่าอย่าได้มาเจอเธออีกครั้งเป็นอันขาดพอได้ถึงตอนนั้นจะเห็นแก่หน้ามู่เอินอีกก็ไม่ได้แล้วฮั่วหวีห้าวก็พยายามกล่าวบอกให้เย่ซีซุยกลับตัวแหละครับและกลับมาอยู่ฝั่งของพวกเขา แต่น่าเสียดายที่เย่ซีซุยไม่เห็นด้วยทว่าในตอนนั้นเย่ซีซุยกลับทำร้ายฮั่วหวีห้าวอีกครั้งหนึ่งเพราะในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันนั้นฮั่วหวีห้าวพยายามจะใช้พลังจิตเพื่อตรวจสอบอาวุธมรณานะครับซึ่งเย่ซีซุยที่จับได้เธอจึงรีบเล่นงานฮั่วหวีห้าวทันทีทางอุทงรีบกล่าวถามกับเย่ซีซุยไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกจะปล่อยฮั่วหวีห้าวไปงั้นหรือเย่ซีซุยก็ตอบอย่างหน้าตาเฉยข้าจะเปลี่ยนใจไม่ได้หรือไงว่าแล้วพลังมหาศาลก็ถูกบีบอัดไปที่ตัวของฮั่วหวีห้าวนางตั้งใจจะปลิดชีพฮั่วหวีห้าวเลยครับเจ้าหนูไปเจออาจารย์ที่ปรโลกซะเถอะเกรงว่าอาจารย์ของเจ้าก็คงจะดีใจมากแน่ที่ได้เจอลูกศิษย์ในปรโลกในขณะที่ฮั่วหวีห้าวกำลังจะถูกบีบรัดจนตายจู่ๆพลังมหาศาลก็ได้พวยพุ่งออกมาและทำลายพลังการของเย่ซีซุยไปจนสิ้นพลังนั้นเห็นได้ชัดว่ามันคือพรหมยุทธ์สุดขีดทำเอาเหล่าผู้อาวุโสที่อยู่บริเวณนั้นถึงกับตกใจว่าทำไมฮั่วหวีห้าวถึงได้มีพลังระดับพรหมยุทธ์สุดขีดได้แต่เย่ซีซุยก็รู้ที่ทันทีเลยครับว่าตอนนี้ฮั่วหวีห้าวไม่ใช่ฮั่วหวีห้าวอีกต่อไปเสียงหนึ่งดังขึ้นมาทันทีมนุษย์รีบไปจากที่นี่ซะปรากฏว่าคือตี้เทียนแหละครับที่สิงตัวฮั่วหวีห้าวจบตอนที่ 124 เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 124 ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลือดภพจบแดนหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมก็หมดลงแล้วผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน See you ครับผม